จืดลงไปเลยถ้าอาจจะไม่สวยแต่ว่ามีประสิทธิภาพนะครับ อ่ะเอาลงกล่องลงกล่องดีๆลงกล่องดีๆเลยอ่าขึ้นค่อยๆหมุนดีๆ
ทำเพลงเป็นละเอาขึ้นเอาลง
อ้าวบอกให้หย่อนบัตรจะแย่งพูดซะอีก จะแย่งไมค์ใช่ไหม
แต่ท่าทางของปิงนี่เลียนแบบไม่ได้นะครับมีแบมือรับอะไรก่อนหย่อนบัตรนี่ไม่ได้นะครับ
ปิงจะแย่งไมค์นั่งดีๆอ่านั่งดีๆหันหน้าไปทางนู้น หันหน้าไปทางพี่แต่
ฮะอ่าหันหน้ามาดีๆหันหน้ามาดีๆเออ
เดี๋ยวไปทางด้านเดียว นี่
เออโอเค
อ่ะอาปิง
อ่าขนมปังเลย
มือจับหน่อย
หันหน้าดีๆ
ในปิงมือจับบนนี้มือจับนี่
อ่าโอเค
อ่ะนั่งก่อน อ่ามือจับนะมือจับอ่ะปิงนั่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 งก่อนนั่งนิ่งๆรอก่อนรอแป๊บนึง
มือ มือจับเลย
รอแป๊บนึงจับเลยอ่ารอแป๊บนึง รอแป๊บนึง จะขอ จะขอเป็นบัตรซะเองแล้วจะมุดลงไปดูว่าใช้สิทธิ์ล่วงหน้าเมื่อวานใครนำนะครับ
น้ำหนักเฉลี่ยเดือนละห้าหกกิโลนี่ก็โอ้โหขนมปังเลยก็ได้น่าดูเหมือนกันนะฮะเดือนต่อๆไป
อาปิงนั่งก่อนปิงนั่งดีๆเดี๋ยวปิงนั่งก่อน
อ่า
จำนี้จำนี้นู่นนู่นนู่นไอติมไม่ต้องไอติมไม่ต้อง
เดี๋ยวละ
อ่านอนนอน ไอติมยังไม่ยังไม่มี
อาปิง ปิงขึ้นนั่งขึ้นนั่งก่อนแล้วขึ้นนั่งนี่ก่อน อ่าขึ้นนั่งเลยขึ้นนั่งแบบเมื่อกี้ขึ้นนั่งแบบเมื่อกี้
อ่ามีมีมีของขวัญวันเกิดให้ปิงด้วย
อ่าหันหน้าไปทางโน้นหันหน้าไปทางพี่แต่
มีของขวัญวันเกิดให้ปิงด้วยกินก็ได้เล่นก็ได้ เดี๋ยวก่อนนั่งดีๆก่อน นั่งดีๆก่อนอ่าขึ้นนั่งปิงนั่ง
อาหมุน
นั่งก่อน
หมุนก่อนตั้งหลักใหม่
อ่ะปิงนั่งดีๆอ่ะพี่แต่ยื่น
ดีๆมีเวลาถึงบ่ายสามโมงเย็น
อ่า นั่งดีๆนั่ง นั่งไปเลยปิงนั่งไปเลยระวังตก
ค่อยสบาย
ประคองประคองให้ปิงเอาไปดีๆก่อนเออปิงนั่งดีๆนั่งพิงหลังพิงเลย
ขึ้นค่อยๆหมุนดีๆ
นี่ ได้ของเล่นเป็นรถไม้นะครับส่งมาจาก
แต่ท่าทางของปิงนี่เลียนแบบไม่ได้นะครับมีแบมือรับอะไรก่อนหย่อนบัตรนี่ไม่ได้นะครับ
แฟนคลับ เมื่อสัก ประมาณสองเดือนแล้วนะครับ
ฮะอ่าหันหน้ามาดีๆหันหน้ามาดีๆเออ
ก็ได้ถือโอกาสนำมามอบให้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับหลินปิงในวันนี้
เออโอเคอ่าขนมปังเลย หันหน้าดีๆ อ่าโอเค อาปิงนั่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 งก่อนนั่งนิ่งๆรอก่อนรอแป๊บนึง รอแป๊บนึง อ่ารอแป๊บนึง รอแป๊บนึง
เออนั่งไป น้ำหนักเฉลี่ยเดือนละห้าหกกิโลนี่ก็โอ้โห น่าดูเหมือนกันนะฮะเดือนต่อๆไป มาร่วมงานวันเกิดลินปิงวันนี้แล้วนะครับวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
อ่าจากนี้จากนี้นู่นนู่นนู่น ไอติมไม่ต้องไอติมไม่ต้อง อ่านอนนอนนอน ไอติมยังไม่ยังไม่มี
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับก็คือการทำลายบัตรเลือกตั้งนะครับผิดกฎหมาย
อ่ามีมีมีของขวัญวันเกิดให้ปิงด้วย
วันนี้ค่อนข้างจะสาธิตครบทั้งหมดนะครับ
มีของขวัญวันเกิดให้ปิงด้วยกินก็ได้เล่นก็ได้
เดี๋ยวก่อนนั่งดีๆก่อน นั่งดีๆก่อน
อ่าขึ้นนั่งปิงนั่ง นั่งก่อน
ตอนตอนนี้ก็กำลังจะสาธิตการนอนหลับทับสิทธิ์นะครับ
อ่ะปิงนั่งดีๆ
เริ่มเข้ามุมละ
อ่ะพี่แต่ยื่นให้ นู่น
อ่า
ทักทายทุกคนนู่นมาร่วมอวยพรวันเกิดปิงอยู่ทางโน้นหันหน้าไปนั่งโบกมือ
นั่งดีๆนั่ง นั่งไปเลยปิงนั่งไปเลยระวังตก
bye bye ทางโน้น
ประคองประคองให้ปิงเอาไปดีๆก่อน
เออปิงนั่งดีๆนั่งพิงหลังพิงเลย
สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับที่อยู่ทางบ้านด้วย หันหน้าไปทางกล้องเลย
นี่ ได้ของเล่นเป็นรถไม้นะครับส่งมาจาก แฟนคลับเมื่อสัก ประมาณสองเดือนแล้วนะครับ
แน่แน่แน่
ก็ได้ถือโอกาสนำมามอบให้เป็นของขวัญวันเกิด
ของเล่นส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็เล่นได้ไม่นาน
ให้กับหลินปิงในวันนี้
เพราะว่าเด็กกำลังคันเขี้ยว คันเขี้ยวคันเหงือก อ่ามีของซ่อนอยู่ข้างในปิงกำลังพยายาม ที่จะเอาออกมากินนะครับ
เออนั่นแหละ
สองปีหนึ่งเดือนนะครับจากน้ำหนัก สองขีดกว่าๆนะครับสองร้อยสามสิบห้ากรัม
มาร่วมงานวันเกิดหลินปิงวันนี้แล้วนะครับวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
มาจนถึงตอนนี้ก็เก้าสิบเอ็ดกิโลกรัมเข้าไปแล้วนะครับหรือว่าเก้าหมื่นหนึ่งพันกรัม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับก็คือการทำลายบัตรเลือกตั้งนะครับผิดกฎหมาย <laughs> วันนี้ค่อนข้างจะสาธิตครบทั้งหมดนะครับ
เอาอะไรอีก เอาอะไรอีก ใบไผ่ไหม อ่าเอาไผ่
ตอนตอนนี้ก็กำลังจะสาธิตการนอนหลับทับสิทธิ์นะครับ
ใบไผ่ไปด้วย
เริ่มเข้ามุมละ นี่
นู่นปิงนี่ใบไผ่นี่
ทักทายทุกคนนู่นมาร่วมอวยพรวันเกิดปิงอยู่ทางนู้นหันหน้าไปนั่ง
ใบไผ่ด้วยไหม โบกมือบายบายทางนู้น สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับที่อยู่ทางบ้านด้วย หันหน้าไปทางกล้องเลย
ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมทำข่าวแล้วก็ร่วมการจัดงานวันเกิดของหลินปิงในวันนี้นะครับแล้วก็พบกับพวกเราในวันต่อๆไปนะครับแล้วก็การจัดงาน ทุกๆเดือนนะครับทุกๆวันที่ ยี่สิบเจ็ด ของเดือนด้วยเราก็จะ
แน่แน่แน่
พยายามขออนุมัติท่านผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์คนใหม่นะครับท่านผอ.พิมุกในการที่จะจัดอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ
ของเล่นส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็เล่นได้ไม่นาน จับมือแน่นแน่
เพราะว่าเด็กกำลัง
ปิง
คันเขี้ยว คันเขี้ยวคันเหงือก อ่ามีของซ่อนอยู่ข้างในปิงกำลังพยายามที่จะเอาออกมากินนะครับ
มีไผ่รออยู่นี่แล้วนะอ่าขอบคุณมากครับปิง อ่ะรับไป ขอบคุณมากทำประโยชน์ให้กับ ประเทศไทยอีกหนึ่งงานละแหมเพราะกินไผ่กินไผ่เลยกินไผ่เลย
สองปีหนึ่งเดือนนะครับจากน้ำหนัก
กินไผ่เลย
สองขีดกว่าๆนะครับสองร้อยสามสิบห้ากรัม มาจนถึงตอนนี้ก็เก้าสิบเอ็ดกิโลกรัมเข้าไปแล้วนะครับหรือว่า เก้าหมื่นหนึ่งพัน กรัม
เอาอะไรอีกเอาอะไรอีก ใบไผ่ไหม อ่าเอาไผ่ ใบไผ่ไปด้วย นี่ปิงนี่ใบไผ่นี่ ใบไผ่ด้วยไหม ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมทำข่าวแล้วก็ร่วมการจัดงานวันเกิดของหลินปิงในวันนี้นะครับแล้วก็พบกับพวกเราในวันต่อๆไปนะครับแล้วก็การจัดงาน ทุกๆเดือนนะครับทุกๆวันที่ ยี่สิบเจ็ด ของเดือนด้วยเราก็จะพยายามขออนุมัติท่านผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์คนใหม่นะครับท่านผอ.พิมุกในการที่จะจัดอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ
จับมือแน่นแน่
ครับปิง
มีไผ่รออยู่นี่แล้วนะอ่าขอบคุณมากครับปิง อ่ารับไป ขอบคุณมากทำประโยชน์ให้กับ ประเทศไทยอีกหนึ่งงานละแหมเพราะกินไผ่กินไผ่เลยกินไผ่เลย กินไผ่เลย
ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนด้านบนห้องประชุม ทางสโมสรฮอนด้านะคะเดี๋ยวเราจะมีการมอบเงินบริจาคนะคะให้กับหน่วยงานและองค์กรต่างๆนะคะ เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็หน่วยงานทุกท่านที่มารับมอบเงินบริจาคนะคะที่ห้องประชุมอาคารสโมสรฮอนด้าค่ะ